กราบสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Bible Showdown นะครับ มาเดี๋ยวเรามาต่อด้วยเกมนี้กันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บาทาเบ็ดนะครับ มาเดี๋ยวไม้แรกขอเปิดไปเลยนะครับ ผมจะซื้อไป bet 100เลยนะครับ มาลองดูซิว่าไม้แรกผมจะรอดหรือเปล่านะครับ เกมนี้ก็ใช้แค่ scatter 3ตัวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเป็นเกมที่ได้ลุ้นเข้าฟรีได้ยากมากนะครับ มาลองดูซิว่าไม้นี้ผมจะรอดหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับ free game กันต่อเลยดีกว่านะครับ มาครับทุกคนเปิดมาดอกแรกนะครับ โอ้โห เอาหน่อยเพื่อนอุ้ยดอกนี้สวย ต่อเบ้า เอาแล้วไงคูณ32โอ้โห โอเคครับทุกคนรอบนี้บวกมา 5,720 บาทนะครับ ตอนนี้โอกาสแตกเหลือแค่ 7 รอบสุดท้ายนะครับ ขาดแค่ 2,000 เราจะได้ทุนคืนนะครับ มาเคมาครับ โอ้โหคูณ32นี่คือไม่ได้เลยนะทุกคน ต้องได้สักครั้งนะผมว่านะ บอกเลยเกมนี้ถ้าอยู่ในตัว free game นะครับ ยิ่ง combo ไหลดีนะทุกคน ยิ่งมีโอกาสแตกเยอะแน่นอนเลยครับ มารอบสุดท้าย เฮ้ยได้อยู่ทุกคน เอาเลยไงเพื่อน เอาเลยไงเพื่อนไอ้เชี่ย โอ้โห สักทีครับมา รวมยอดนะฮะทุกคน free game รอบนี้ก็ บวกมาทั้งหมดเท่าไหร่วะ โอ้โห 18,000 กว่าบาทเลยครับ ก็ไม่ได้แย่นะทุกคนมาแรกนะเดี๋ยวผมขอเพิ่ม bet แล้วกันจัดไป bet 200นะครับ ดูซิว่าจะมีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีเองหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมช่องผมก็เดี๋ยวอีกสักวัน2วันก็จะมีกิจกรรมมาให้ทุกคนได้เข้าร่วมกันอีกนะครับ แต่ว่ายังไม่แน่ใจนะว่าจะลงเป็นช่องไหนนะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ ฝากไปกดติดตามเพจผมไว้ได้เลยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับอุ๊ย เฮ้ย bet 200ได้ลุ้นเข้าฟรีเองนะฮะทุกคนมา ดูซิว่าซื้อกับไม่ซื้ออันไหนมันจะแตกดีกว่ากันนะครับ มันต่างกันแค่ bet นะทุกคน มารอบนี้ขอหนักๆหน่อยแล้วกัน แตกปุ๊บเลิกปั๊บเลยนะครับ โอเคไหลต่อเลยเพื่อน ดูทรงเหมือนจะเป็นฟรีเกลือนะ มา2รอบสุดท้าย โอเค จัดไปครับ วายลงโคตรสวยคูณ16เฮ้ย64เฮ้ย เฮ้ย โห โอเคครับผม รอบนี้บอกมา 27,000 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าเกมนี้ตั้งแต่ผมเล่นมานี่เคยได้คูณเยอะสุดก็ ประมาณ 200 กว่าบาทนี่แหละทุกคน โอเคครับผม มารวมยอดนะครับ ฟรีเกมรอบนี้ก็บวกมา 30,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็ ขึ้นมา 117,000 กว่าบาทนะฮะโอ้โหทุกคน จัดหนักของจริงเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับเศษหน่อยแล้วกันเนาะ โอเค เลิกเลยครับทุกคนสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ